สวัสดีครับ ไซโยโซล่าเซลล์ครับ วันนี้ จะมารีวิวนะครับการ ติดตั้งแผงโซล่าเซลล์เพื่อใช้งานกับปั๊มชัก1นิ้ว นะครับว่ามันง่ายขนาดไหนนะครับ เราต่อกันแบบไหนใช้งานกันยังไงนะครับตอนนี้เราต่อแผงโซล่าเซลล์นะครับจากด้านนู้นมา1แผ่นนะครับทางนี้เลยนะครับ แผงโซล่าเซลล์มา1แผ่นนะครับ บวกลบนะครับแดงบวกดำลบเลยนะครับจากแผงมาตอนนี้ใส่1แผ่นก็ได้แล้วครับใส่หรือว่าใส่2แผ่นนะครับ เราก็จะ ต่อขนานนะครับแรงดันไม่เกิน50โวลต์นะครับไม่เกิน50โวลต์นะฮะมานี่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ควบคุมนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับตู้ควบคุมข้างในก็จะเป็นเบรกเกอร์นะครับอันนี้เป็น terminal นะครับเป็นกล่องควบคุมนะครับ ตัวนี้ จะเป็นสายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มานะครับ อันนี้เป็นบวกนี่เป็นลบนะครับผม มาการต่อสายใช้งานง่ายๆนะครับผมเสียบครับ ด้านล่างเป็น MG4 นะครับเสียบ จึ๊บเข้าไปนะครับ ครับ แค่นี้นะครับผม เปิดเบรกเกอร์เลยครับผม ไอสายพี่ไปมอเตอร์นะครับตัวนี้สายไปมอเตอร์อันนี้ต่อตามสีนะครับ เหลืองเขียวน้ำเงินนะครับต่อตามสีเลย นะครับ ครับ terminal มาก็ต่อตามสีครับ นะครับ การใช้งานง่ายมากครับแค่ขึ้นเบรกเกอร์ปึ้งเสร็จแล้วก็ปรับความเร็วรอบนะครับ เอาช้าเอาเร็วได้นะครับ อันนี้1แผงนะครับ1แผง แค่นี้เองทำงานง่ายนะครับ เราดูปริมาณน้ำมันนี่ครับ ออกเต็มท่อเลย นะฮะอันนี้1แผงก็เสียได้นะครับใช้งานได้ดีๆนะครับ น้ำแรงน้ำดีสายชักให้ชักโยกขอบคุณครับ